สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่บ๊วยก็จะแนะนำวิธีการทำคลิปวิดีโอด้วย Canva นะคะ อันดับแรกให้มาที่แม่แบบนะคะ เราก็ไปเลือกโพสต์แบบ Facebook หรือ Instagram ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่บ๊วยจะใช้วิธีการโพสต์แบบ Instagram แล้วกันนะคะ ค่ะ เราก็จะได้กรอบเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราไปเลือกที่งานออกแบบว่างเปล่าแบบนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะ นะคะ ได้กระดาษมาแผ่นหนึ่งเป็นกระดาษขาวๆแบบนี้นะ ให้เราไปกดที่อัปโหลดเลยนะคะ เพื่อที่จะเลือกนะคะวิดีโอนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ตรงนี้จะเป็นรูปภาพวิดีโอแล้วก็เสียงนะคะ เราจะไปเลือกอัปโหลดสื่อนะคะ ซึ่งเราก็เลือกจากอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ได้นะคะ สมมุติว่าเราไปเลือกวิดีโอสักหนึ่งวิดีโอนะคะ ในคลังนะคะ เครื่องมือของเรา พี่บ๊วยเอาวิดีโอสั้นๆแล้วกันนะ สมมุติเลือกอันนี้แล้วก็อัปโหลดไปเลยนะคะ ระบบก็จะดาวน์โหลดแบบนี้ให้เรานะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง แต่ว่าพี่บ๊วยจะเลือกคลิปนี้ ซึ่งเป็นคลิปเฮียศรีกรุงที่ได้อัปโหลดไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็คลิก1ครั้ง นะคะ คลิปของเฮียก็จะมา
รวยแน่ถ้าเชื่อผม ปัจจุบันนี้ผมมีรายได้เดือน7
ปรากฏตรงนี้
ล้านกว่า แล้วก็อาจจะมากกว่าด้วย
ค่ะก็จะมาปรากฏตรงนี้นะ พี่บ๊วยขออนุญาตปิดเสียง
ผมมีลูกทีมคนหนึ่งมีรายได้เดือน 700,000 กว่า
ของเฮียก่อนนะคะ แล้วก็ stop เฮียก่อนนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะทำยังไงนะคะ ให้เรากดค่ะ นะคะ ขยับนะคะ เห็นไหมนะคะ มุมนะคะ ซ้ายขวานะคะ เราก็ดูนะคะ ดูมุมซ้ายขวา นะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ให้กรอบ balance กันนะคะ กับภาพ หลังจากนั้นนะคะ พื้นหลัง ถ้าเราต้องการใส่สีนะคะ เราก็ไปกดที่ตรงนี้นะคะ อีกครั้งนึงนะคะ กดเมาส์นะคะ เป็นขอบสีน้ำเงินนะคะ ที่ผืน background ด้านหลังนะคะ แล้วก็เลือกสีกดที่นี่นะคะ เราก็ได้สีแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามากดเลือกนะคะ ใส่ข้อความ เราก็พิมพ์ข้อความกดตัว T T คือข้อความนะ พี่บ๊วยจะพิมพ์คำว่านะคะ วิธีนะ วิธีนะคะ สร้างรายได้ passive P A S S I V E แล้วก็ income C O M E นะคะ วิธีสร้างรายได้ passive income นะคะ ก็จะมาวางอย่างนี้ นะคะ นี่นะคะ แล้วพี่บ๊วยก็จะเปลี่ยนฟอนต์นะคะ เราเปลี่ยนฟอนต์แบบไหนก็ได้ พี่บ๊วยก็เลือกเป็นฟอนต์แบบนี้นะคะ แล้วก็ขยายใหญ่ได้ด้วยนะ สมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนสีนะคะ ตัวอักษรนะคะ เป็นสีอะไรดีอ่ะ เป็นสีเหลือง สมมุติคุณก็ใส่สีเหลือง ถ้าคุณไม่ชอบสีเหลืองโทนนี้คุณก็ขยับได้เห็นไหม เราก็มาที่จานสีตรงนี้ได้นะคะ พี่บ๊วยจะเลือกสีแบบนี้นะ แล้วก็ขอเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ ด้วยระบบ MGM นะคะ ด้วยนะคะ ด้วยระบบ MGM นะคะ ศรีกรุงนะคะ ศรีกรุงโบรคเกอร์ ศรีกรุงโบรคเกอร์นะคะ พิมพ์ลงไปเลย นะคะ เราจะทำเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่า พี่บ๊วยจะพยายามอัดคลิปให้จบภายใน 5 นาที เห็นไหมคะ จานสีที่เราใช้อยู่ก็ยังคงอยู่นะคะ แล้วข้างล่างค่ะนะคะ เราใส่ชื่อเรานะคะลงไปตรงนี้นะคะ ติดต่อเรานะคะ แต่พี่บ๊วยจะมาที่อัปโหลดก่อนนะคะ เพื่อที่จะเลือกนะคะ รูปภาพของเรานะคะ ต้องมีหน้าเราด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าสมัครกับเรานะคะ คนไหน สมมุตินะ พี่บ๊วยก็เลือกภาพนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็ขยายตัวเองขึ้นมานิดนึง นะคะ แบบนี้ให้ชัดเจนเห็นไหมคะนี่คือตัวเรานะคะ แบบนี้นะ พี่บ๊วยทำแบบนี้ก็แล้วกันนะคะแล้วก็ขยายตัวเองขึ้นมานิดนึง แล้วก็ดึงภาพขึ้นมานิดนึง ให้เราใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ คุณก็เลือกซ้ายเลือกขวาได้ แล้วเรานะคะก็ใส่ข้อมูลติดต่อเรานะคะ เราเขียนเลยค่ะว่าสนใจนะคะธุรกิจ นะคะสนใจธุรกิจนะคะ ธุรกิจนะคะ ติดต่อเรานะคะ ติดต่อเราแบบนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนฟอนต์ได้ค่ะ สมมติไม่ชอบฟอนต์นี้ก็เปลี่ยนได้ พี่บ๊วยจะเป็นฟอนต์แบบนี้ก็แล้วกัน แล้วก็เป็นตัวสีขาวนะคะ แล้วคุณก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ โทร นะคะ แล้วก็ใส่เบอร์เราลงไป 089 เนาะ 0975218 นะคะ พี่บ๊วยก็จะใส่เบอร์โทรตัวเอง แล้วก็เป็นสีขาวนะคะ อันนี้ก็ทำแบบง่ายๆนะคะ ลงไปนะคะ ค่ะ แต่เกิดใครอยากจะใส่ไอคอนนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ ก็ไปกดที่รูปองค์ประกอบ แล้วก็เลือกไอคอน เช่น มือถือหรือว่ารูปไลน์นะ แล้วก็นะคะ Line แอดนะคะ พี่บ๊วยจะพิมพ์นะคะ Line นะคะ แล้วก็แอดนะคะ ก็เป็นแอดนะคะ AGENTSRIKRUNG ซึ่งพี่บ๊วยตอนนี้เนี่ยเริ่มนะคะ เปลี่ยนมาใช้ Line Official Account แล้วนะคะ แทนที่จะใช้ Line ส่วนตัวของตัวเองค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเว็บไซต์ก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้ด้วยนะ นี่นะคะ พี่บ๊วยก็ทำเป็นตัวอย่างแบบนี้ให้ แต่เกิดใครบอกว่าอยากจะได้เอฟเฟกต์นะคะของ ตัวหนังสือให้มันโดดเด่นขึ้น แล้วก็คลิกคำว่าเอฟเฟกต์ที่นี่เห็นไหมนะคะกดตัวหนังสือให้เป็นกรอบก่อน แล้วก็คลิกเอฟเฟกต์นะคะ แล้วคุณก็ใส่ตรงนี้ แล้วคุณก็เปลี่ยนสีได้ด้วย เช่นเปลี่ยนเป็นสีดำ นะคะตัวอย่างนะคะได้นะคะ แล้วก็ทำภาพแบบนี้ได้เห็นไหม นะคะ ตัวหนังสือก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมา แต่เกิดเราไม่ต้องการใส่นะคะ เราก็ back กลับได้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะ การ back กลับนะคะ ก็กลับไป สู่จุดเริ่มต้นนะคะ พี่บ๊วยสมมุติว่าทำเรียบร้อยแล้ว นะคะ องค์ประกอบสวยงามเรากดดาวน์โหลดเลยค่ะ นะคะ ระบบก็จะแนะนำเป็น MP4 ให้กับเรานะคะ เป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย ตอนนี้นะคะ ระบบก็ดาวน์โหลดคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็ไปปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้คลิปเนี่ยก็ถูกดาวน์โหลดอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ สำหรับสมาชิกที่ต้องการขยายหน้าจอก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะคะ ขยายได้นะคะ หรือจะดูภาพเต็มจอก็กดที่นี่ได้นะคะ ก็จะเต็มจอนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ
รวยแน่ถ้าเชื่อผม ปัจจุบันนี้ผมมีรายได้เดือน7 ล้าน
ค่ะ แล้วก็กดนะคะ ย่อลงมาก็คือ ESC นะคะ ที่แป้นพิมพ์ของเรานะคะ หรือจะกดดูตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นต้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า ดาวน์โหลดแล้วไปอยู่ที่ไหนนะคะ ของพี่บ๊วยนะคะ ดาวน์โหลดแล้วก็นะคะ จะไปอยู่นะคะที่ใน เนี่ยค่ะ ดาวน์โหลดนะคะ ของพี่บ๊วย นะคะ ก็จะอยู่ในนี้ นะคะ ซึ่งไฟล์ก็จะเยอะมากเลย นี่ค่ะ นี่คือตัวอย่างเนาะ เราก็สามารถที่จะก๊อปตรงนี้นะคะ ไปใส่ไว้ในนี้ได้นะคะ โยนในไลน์นี้ได้เลยนะคะ ตัวอย่างเนาะ เราก็ลากไฟล์นะคะ ตรงนี้นะคะ ลากไฟล์ค่ะ แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ลากแล้วก็ลงมาโยนได้เลยอ่ะ พี่บ๊วยก็ยกตัวอย่างให้นะ พี่บ๊วยกดทิ้งนะคะ โอเค อันนี้เป็นคลิปใหม่นะคะ เราก็ส่งไปได้นะคะ เป็นตัวอย่างค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ